ก็สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับว่าวันนี้พี่ก็จะมาสรุปข่าวสารแมพฟิชให้น้องๆทุกคนนะครับ คือตอนนี้มันก็มีดราม่ากันเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับตัว โลกที่2แต่ถ้าทางของฝรั่งเขาเนี่ยเขาจะใช้คำว่า second sea นะมันแปลว่าทะเลที่2ประมาณนี้เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันก็คืออันเนี้ยพี่เอามาจากของ คนที่ชื่อคาร์บอนเหมือนเดิมเลยนะพี่จะยึดหลักจากคนนี้นะเพราะว่าคนนี้เขาจะเป็นหนึ่งในทีมงานทีม dev ที่ทำ map นี้นั่นแหละ แต่คนนี้คือเขาจะเป็นเหมือนแบบ คนที่จะทำคลิปอัปเดตข่าวสารให้เกี่ยวกับตัว map นี้นะก็ชื่อคาร์บอนอ่ะพี่ก็จะชอบมาดูเขาเนี่ยแหละ แต่คือน้องอาจจะต้อง ฟังต้องเข้าใจภาษาอังกฤษนิดนึงอ่ะมันจะเข้าใจที่สิ่งที่เขาพูดอ่ะ ต้องใช้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะ คร่าวๆให้แปลให้คร่าวๆนะว่า เขาสรุปอะไรออกมาให้นะคือคาร์บอนเนี่ยเขาสรุปมาให้แล้วว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็คือนี่ครับคือก่อนหน้านี้พี่จำไม่ได้ว่าวันไหนคือพี่ไม่ทันเข้าไปดูว่าเขามีการโหวตอะไรกันเกิดขึ้นนะก็คือ ใน Discord ของ Map Fisch เนี่ยเขามีการตั้งโหวตขึ้นมานะเดี๋ยวพี่ข้ามไปเลยแล้วกันอันแรกก็คือเขาโหวตว่าตอนเนี้ยที่คุณเล่นอยู่เนี่ยมันมีอาการแหลกอะไรบ้างไหมโหวตส่วนมากก็จะบอกว่าใช่แต่เรื่องแหลกเนี่ยโอเคพี่ก็พอจะสัมผัสได้อยู่เวลาเรามาโลกที่2เนี่ยคือมันโหลดนานโหลด map เนี่ยโคตรนานเลยเป็นปัญหามากคือน้องอยู่โลก2อย่างเงี้ย คือมันจะโหลด map แรกก่อนโลกแรกก่อนปุ๊บพอโหลดโลกแรกเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมาโหลดโลก2ต่ออีก แล้วถ้าเกิดอย่างพี่อาจจะเข้าเซิร์ฟวีตัวเองอ่ะบางทีมันโหลดโลก2เสร็จอ่ะมันดีดพี่ออกไปเซิร์ฟรวมก่อนด้วยนะแล้วพี่ก็ต้องออกก่อนแล้วก็เข้าใหม่เพื่อที่จะได้เข้าไปเซิร์ฟวีตัวเองแล้วอยู่ในโลกที่2อันเนี้ยมันเป็นปัญหาอยู่แล้ว lag เนี่ย อันนี้พี่ไม่รู้ว่าไอ้ที่ว่ามันโดนเด้งไปเซิร์ฟรวมนี่มันอยู่ในอาการนี้ด้วยไหมนะแต่เขาถามว่ามัน lag ไหมก่อนคำถามแรกอะไอ้เรื่อง lag อะพี่พอจะ จับได้อยู่มันหน่วงๆขึ้นมันกินสเปคเอาง่ายๆมันกินสเปคคอมขึ้นเยอะอะพี่จะมีเปิดไอ้ตัวเนี่ยเห็นนะเนี่ยพี่จะเปิดดูอะซึ่งพี่มีความรู้สึกว่ามันแปลกๆไงว่าทำไมมันหน่วงๆมาแล้วพี่ก็มาเห็นเนี่ยมันกิน CPU กับ GPU พี่เยอะมากเลย มันกินขึ้นเยอะอ่ะพี่ก็น่ะมันน่าจะเป็นปัญหานี่แหละคือมันโหลดทรัพยากรเยอะอ่ะโหลดโลกที่2โลกที่1อะไรของมันไม่รู้เยอะแล้วจากนั้นเราไปข้อต่อไปเลยอันนี้มันไม่มันก็เป็นปัญหาอยู่ใช่ไหม นี่พี่มา อันนี้แหละที่เป็นปัญหาเป็นดราม่ามากเลย เขาถามเนี่ย remove C2 โลกทะเลที่2แหละ จะลบโลกที่2และให้รางวัลกับผู้เล่น ที่ได้ทำการได้แบบว่า ทำความคืบหน้าก็คือเหมือนแบบไปทำภารกิจโลกที่2แบบไปทำเบ็ดทำนู่นทำนี่อะไรนะ แบบ progress อะคือการเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่มีค่าความคืบหน้า อันเดียวกันแหละความหมายเดียวกับค่าความคืบหน้าแหละ ก็คือเหมือนกับว่าเราไปทำเบ็ดทำนู่นทำนี่ตกปลา secret ทำอะไรไว้แล้วอ่ะก็คือใครที่ทำอะไรไว้ในโลกที่2แล้วเนี่ยก็คือมันน่าจะโดนตัดทิ้งทั้งหมดเลย แล้วก็มีการให้รางวัลกลับมาแทน ซึ่งอันเนี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตียังไงอะตีเป็นรางวัลกลับมาให้ยังไงอะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันบางคนเขาก็คือไปฟาร์มเลเวลอย่างเดียวไง ใช่ป่ะไม่ได้แบบมาเน้นว่าจะต้องเก็บปลาให้ครบทุกชนิดมันก็มีไงคนที่ทำงั้น ถ้าคนที่ทำงั้น ถ้าคุณจะนับเรื่องปลาแล้วจะตีเป็นรางวัลกลับมาให้เนี่ย มันก็จะพูดยากอันเนี้ยพี่บอกเลยอันเนี้ยยากมีเดี๋ยวมันมีดราม่าต่อแน่ ถ้าเกิดแบบว่าลบออกคือเขาใช้คำว่า remove เลยนะ remove หมายถึงว่าลบออกแบบอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับโลกที่2นี่คือเอาออกทั้งหมดเลยนะ ถ้าใช้คำว่า remove ไปเลยไง แล้วก็จะให้เป็นรางวัลกลับมาแทนกับผู้เล่นที่แบบไปทำภารกิจทำอะไรไว้แล้วในโลกที่2ไง ซึ่งส่วนใหญ่ใช้คำว่าเนี่ยเลือกคำว่า yes ก็คือใช่ให้ลบออกเลย เดี๋ยวพี่เอาอันหลักๆเลยดีกว่า อ่ะก็จะมีอันนี้ต่อครับ นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะก็หลังจากที่เขาถามไอตัวโหวต2อันแรกไปใช่ไหมเหมือนกับทีมงานน่าจะช็อกอะเรื่อง ให้คนส่วนมากคนจะเลือกที่จะ ให้ลบ โลกที่2ออกไปเลยนะ ซึ่งมันเยอะนะ 76% ต่อ 24 เนี่ย ทีนี้เขาก็เลยมาปีกย่อยอะว่าถ้า เกิด
To it just a little.
ประมาณว่าเหมือนเขาไม่อยากลบอะทีม dev อะเอาง่ายๆคือเหมือนกับว่าเขาวางไว้ค่อนข้างเยอะอะน้องคือเขาวางเรื่องเบ็ดเรื่องอะไรไว้อย่างนี้ไงเขาก็คงผิดคาดอะว่าคนเลือกอันเนี้ย ทีนี้เขาก็เลยมาปีกย่อยย่อยแบบว่าเหมือนถามความเห็นนั่นแหละ ปีกย่อยในเรื่องโลกที่2อ่ะมันก็จะมีเริ่มอันนี้อันแรก ว่าการที่จะไปโลกที่2เนี่ย มีความต้องการเรื่องเลเวลอ่ะน้อยลงโอเคไหม คำตอบที่ได้ก็คือค่อนข้างสูสีกันนะ51กับ49คือเหมือนกับมันไม่มีผลนะมึงจะปรับอันนี้ก็เท่านั้นอ่ะไม่ได้แบบเหมือนกับว่าไม่ได้ทำให้น่าเล่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างสูสีไงบางคนก็ไม่ได้ว่าจะต้องการให้มันลดเลเวลหรือว่าเพิ่มเลเวลเอ้ยลดเขาก็ไม่ได้ต้องการว่าจะให้ลดเลเวล อะไรขนาดนั้นไง เหมือนกับว่าอันนี้ก็ไม่มีผลยิงคำถามมา ต่อไปก็จะเป็นอันที่ 2 ครับอ่ะอันที่2คำถามที่เหมือนกับหว่านมาก็คือ
It's left.
ถ้าเกิดเขาถามว่าถ้าเกิดว่ามีการ add ในเรื่องของการจับปลาแบบ ใช้ตะข่ายล่ะคือแบบออกแนวเป็นประมงเลยทีนี้ เป็นประมงเลยก็คือมีการ add lobster and fishing net ก็คือ fishing net มันเหมือนกับพวกลากอวนอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าประมาณนั้นน่ะเออลากอวนแล้วก็ lobster ก็หมายถึงเหมือนเราวางกรงปูอ่ะเหมือน เรือถ้าน้องเคยดูพวกสารคดีอย่างนั้นน่ะเออวางกรงปูแบบบนเรือจริงๆอะไรอย่างนั้นน่ะตัวเลือกแรกก็คือเป็น new เป็นแบบว่าเรือแบบใหม่เข้ามาเลย เป็นเรือแบบจับ กุ้ง lobster กับเป็นเนี่ยเรืออวนอย่างนี้ กับอีกอันนึงก็คือ เป็นแบบว่า เหมือนกับมีการแค่ว่าขอให้มันมีเป็นเรือใหม่อะเข้ามา แทนอันพวกเก่าๆทั้งหลายที่แบบคนไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโหวตก็ไปทางอันที่สองอ่ะน้องๆนะ one boat type with replaceable ก็คือเหมือนกับว่าไออันเก่าๆอ่ะที่แบบคนไม่ค่อยได้ใช้อ่ะคือทำใหม่ได้ไหมเอามาแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออทำเรือใหม่มาแทน ซึ่งอันเนี้ยพี่ว่าเขาน่าจะวางไว้อนาคตว่าให้คนเล่นนั่นแหละ พวกที่ทำแบบเป็นที่จับกุ้งทำเป็นเรืออวนอย่างเงี้ย ซึ่งก็ผิดคาดเหมือนกันกลายเป็นว่าคนคือเออมึงเอาเรือใหม่มาแทนไอเรือเก่าๆที่แบบคนไม่ค่อยได้ใช้แทนได้ไหมแทนอย่างนั้น
And fishing net.
<laughs> ก็ช็อกไปพี่ว่าทีมงานเขาน่าจะ ช็อกอยู่เหมือนกันอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันจะมีคำถามอีกหลายอย่างอ่ะปลีกย่อยค่อนข้างเยอะคือเหมือนกับเขาพยายามถามหลายๆอย่างอ่ะ สร้างโพลมาถามความเห็นหลายๆอย่างนะอ่ะโอเคอันเนี้ย อันต่อมาเหมือนเขาถามในส่วนของ ขยายอ่ะขยายจากอันแรกอ่ะที่เขาถามว่าให้ลบโลกที่2ออกไปเลย ทีเนี้ยเขาเหมือนกับมาถามย้ำมาอีกทีนึงว่าโอเคตกลงก็คือให้ ลบออกแล้วให้รางวัลกับคนที่ทำ progress ที่พี่บอกอะที่ทำภารกิจทำอะไรไปแล้วอะแล้วก็ให้รางวัลเขาแทนทางตัวเลือกที่2ก็คือ rework ใช้คำว่า rework นะก็คือเหมือนกับว่าทำใหม่อะถ้า rework ก็คือทำใหม่ทำโลกที่2ใหม่ ซึ่งเขาก็จะเพิ่มในส่วนของ เรื่องเบ็ดเรื่อง quest เรื่องอีเวนต์อะไรต่างๆมาใหม่ เพราะว่าแล้วเขามา ทิ้งท้ายตรง ข้อที่เราโหวตกันเนี่ยว่าจริงๆอ่ะเขามีอะไรแบบว่าเยอะมากที่จะเพิ่มเข้ามาในโลกที่2เนี่ยคือเหมือนกับอารมณ์ว่าประมาณว่าเสียดายนะถ้าเกิดเราจะ ลบโลกที่2ไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามความเห็นมาแต่อันเนี้ยมันก็ยังพอเหมือนกับว่ายังมีอีกหลายคนอันนี้คือขยับขึ้นมานิดนึงไม่ได้ทิ้งขาดกันมากอันที่2นี่ก็คือมีคนจะตอบเรื่อง rework อ่ะ ให้ rework ใหม่อ่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่โดยส่วนใหญ่อ่ะก็ยังบอกว่าให้ลบแล้วก็ให้รางวัลแทนเหมือนก็แล้วเขาก็มาเหมือนกับทำโพลขยายเพิ่มอีกขยายความเห็นเพิ่มอีกอ่ะอันนี้ก็คือเขาก็เหมือนแบบมาย่อยให้ว่าโอเคถ้าเกิดจะให้ปรับปรุงอ่ะเรื่องของการปรับปรุงแล้วมาถามไอเดียเออเนี่ยก็ใช้คำว่า select all of the idea you want to see in the Fisch ก็คือเหมือนกับว่ามาถามไอเดียว่า ผู้เล่นอ่ะอยากได้อะไรเพิ่ม ไอในส่วนตรงเนี้ยที่พี่เห็นแบบว่าโดดขึ้นมาเลยนะมันคือในเรื่องของ การ trading อ่ะแบบว่าเป็น real system แล้วก็ให้แก้การ dupe อันนี้หมายถึงการ trade อันนี้หมายถึงว่าเหมือนกับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ trade กับคนคนนี้คือเราหยิบของอ่ะ เหมือนแบบ map อื่นๆนั่นแหละคือเราหยิบของวางเลยว่าจำนวนเท่าไหร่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 ที่เราจะให้กับคนที่เราจะ trade ด้วยอันนี้ส่วนใหญ่อ่ะคือมองว่าควรมี กับอีกอันนึงที่โดดๆขึ้นมาเลยนะก็คืออันนี้ 17% ก็คือเพิ่มเรื่องของการแบบว่าทำให้เราสามารถฟาร์ม XP ได้เร็วขึ้นประมาณนี้นะเขาก็อยากแต่พี่มองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เท่าไหร่หรอก ก็คือเหมือนกับว่า คือเขาน่าจะมองว่าให้คนอะเล่น map เนี้ยยังไงมากกว่าไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องของ XP อะพี่ว่าคือมันก็ให้คนที่เขาเล่นบ่อยๆไปอะก็เลเวลเยอะก็เยอะไปอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะสร้างแรงจูงใจว่าเป็นเรื่องเบ็ดเหมือนตอนเบ็ดเลเวล1,000อย่างนั้นก็ได้แต่ว่าอาจจะใส่ให้มันไกลๆหน่อยไง แต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องของเลเวลอ่ะพี่ว่ามัน ไม่น่าหรอกคือประมาณนี้แหละดีแล้วไม่ต้องแบบเลเวลไม่ต้องเร็วมากอะไรดีแล้วเพราะเดี๋ยวมันก็จะเป็นเลเวลมันก็จะเวอร์เกินแล้วทีนี้ไงโหคนเลเวลเป็นหมื่นแล้วทีเนี้ย <laughs> ขนาดตอนนี้ยัง 2,500 เลยอันเนี้ยพี่ว่าอันเนี้ยไม่น่าทำหรอก น่าจะไปทำว่าทำยังไงแบบมีเบ็ดมีอะไรให้เล่นน่ะมากกว่าประมาณนั้นมากกว่าประมาณนั้นนะ เนี่ยจริงๆมันมีในส่วนของ auto fishing มาด้วยนะแต่ว่าจะไม่สามารถจับปลา secret กับปลาอีเวนต์ได้อ่ะก็มีคนโหวตมาประมาณนึง แล้วก็ ถ้าหลักๆเหรอ ไอที่น่าสนใจอ่ะมีอันเนี้ยพี่ว่าไม่น่าใส่มาเขาบอกว่า ให้เอาที่เรียกเรือได้ทุกที่อ่ะ เพิ่มเข้ามาให้ทุกคนเลยให้ทุกคนใช้ที่จะไม่ต้องในส่วนของ game pass อันเนี้ยถ้ามันทำเข้ามานะคนที่ซื้อ game pass จะทำยังไงเนี่ย <laughs> ก็เนี้ยมันไม่ได้เอามาใส่ให้โหวตหรอก คือถ้ามันเป็น game pass แล้วก็เป็นไปเลยไม่ต้องมานั่นหรอกเพราะคนซื้อไปตั้งเยอะแล้วไง แล้วก็มีอะไรอ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็จะมี new type of the fishing ก็คือมีการตกปลาในรูปแบบใหม่ๆ ก็มีเพิ่มขึ้นมาก็ไม่มีอะไร clan นี่น้อยสุดเลย <laughs> เรื่อง clan ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร โอเคแล้ว ก็จะมีในส่วนต่อไปครับก็เขาก็ถามเรื่องไอเดียต่อเนี่ยแหละอ่ะอันนี้ก็คือเขาจะถามว่าอยากให้ทาง เราปรับปรุงเรื่องอะไรถ้าจะโหวตเยอะที่สุดเหรอส่วนมากคนจะเหมือนกับว่าให้ทำเบ็ดใหม่ ให้ทำเบ็ดใหม่แล้วก็มี passive ก็คือพวกของพวก skill ติดตัวมาในเบ็ดอ่ะให้ทำใหม่แบบว่าทำเพิ่มอ่ะ มีเพิ่มขึ้นอีก คือช่วงเนี้ยเหมือนมันอันใหม่ๆเข้ามานี่ก็คือ passive ก็ ถ้าอันที่จะถูกใจในโลกที่2ก็รู้สึกก็จะมีแต่เบ็ดกระดูกอ่ะที่พี่รู้สึกโอเคสุดและไอเบ็ดคาทูลูก็เอฟเฟกก็เท่จริงแต่มันไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะ น่าจะทำให้มันดีกว่านี้ไงราคาก็แพงตั้ง500,000แต่แบบ มันควรจะน่าให้เราเลือกใช้ระหว่างเบ็ดคาทูลูกับเบ็ดกระดูกไงแต่กลายเป็นว่าเบ็ด พอใครมีเบ็ดกระดูกปุ๊บก็ไม่มีใครใช้ละเบ็ดคาทูลูก็คือซื้อเก็บให้ครบไปเฉยแหละมันกลายเป็นอย่างนั้นไงมันควรจะ balance ให้ดีกว่านี้เรื่องเบ็ดอ่ะคนก็มาลงเรื่องอันนี้กันค่อนข้างเยอะอ่ะก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วเขาก็จะพูดเรื่องสรุปเนี่ยแหละทีเนี้ยกลายเป็นว่า quest มิลาที่พี่ทำคลิปสั้นเมื่อวานอ่ะที่ว่าเอาปลาแมวมาใช้อ่ะกลายเป็นอันนั้นอ่ะเหมือนน่าจะชะงักไปด้วยเลยเพราะว่าตอนเนี้ยเขาน่าจะรวมทีมกันคุยเรื่องโลกที่2กันแล้วแหละตอนเนี้ยก็คือว่าจะเอายังไงกันต่อเพราะว่า ถ้าน้องพอเข้าใจภาษาอังกฤษนะมาลองดูความคิดเห็นได้เลยว่าส่วนใหญ่อาจจะค่อนข้าง disappoint อ่ะ disappoint คือ ผิดหวังอ่ะ ผิดหวังกับการที่ปล่อย อัปเดตใหญ่อันนี้เข้ามาส่วนมากเลยนะจะค่อนข้างผิดหวังแล้วก็ไม่โอเคอ่ะ แล้วก็จะบ่นเรื่องเนี่ยแหละบ่นเรื่องโลกที่2กันอ่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีปัญหาแบบเดียวกับพี่อ่ะคือ พอเข้าเซิร์ฟ V ตัวเองแต่จะโดนเตะออกไป เซิร์ฟรวมแล้วมันจะเสียเวลามากแล้วมันโหลดแบบโคตรนานเลยเสียเวลาแบบโคตรเสียเวลาส่วนมากจะบ่นเรื่องนี้กันค่อนข้างเยอะแล้วก็จะโดนบ่นเรื่องเนี่ย pay to win เนี่ยเห็นนะ P2W อ่ะ pay to win นั่นแหละมันถามว่ามัน pay to win อ่ะเกมนี้มันก็ไม่ค่อย pay to win เท่าไหร่นะมันจะเป็นเรื่องของ skin มากกว่านะไม่ค่อยมีผลอะไรมากมาย pay to win คือหลักๆเนี่ยค่อนข้างจะออกไปทางนี้มากกว่ามา disappoint อ่ะคือผิดหวังกับการอัปเดต เรื่องโลกที่2เข้ามามากกว่าคือมันไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรแบบไม่สร้างความ hype อะ hype ที่มันแปลว่าแบบความตื่นเต้นอะอย่างที่พี่บอกมันไม่ hype มันก็คือมันไม่น่าตื่นเต้นมันไม่อะไรไงมันเลยทำให้คนแบบค่อนข้างแบบผิดหวังไงใน ตัวของโลกที่2เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้เกิดผลโพลแบบเมื่อกี้ไงเห็นว่าคือคนจะให้ลบโลกที่2ออกไปเลยอะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาตามกันต่อเดี๋ยวพี่ก็ต้องตามข่าวได้แหละว่าคือมันจะยังไงกันต่อแต่มีความเป็นไปได้แล้วแหละว่าอาจจะมีการลบโลกที่2ออกแล้วเขาจะแก้ไขด้วยการ rework มันใหม่หรือเอามาผสมรวมกันอยู่ในโลกแรกเนี่ยแหละหรือจะทำยังไงต่อเดี๋ยวเราต้องมารอดูข่าวนะคือตอนนี้พี่ก็ต้องติดตามข่าวเหมือนกันว่าเขาจะยังไงคือตอนนี้พี่บอกเลยว่า เขาน่าจะเห็นปัญหาหลายๆอย่างแล้วแหละคือ จากผู้เล่นอะถ้าพี่จำไม่ผิดนะ วันแรกที่ อัปเดต โลกที่2เข้ามาใช่ไหมคนยังพอกลับมาเล่น 300,000 กว่าแต่ตอนเนี้ยคนเหลือ 70,000 80,000 และเคยเห็นพี่เคยเห็นมันลงไปถึง 50,000 แล้วด้วยคนแบบหายเลี่ยมเลย ทีเนี้ยพี่บอกเลยงานยากถ้าเขาอยากให้แมพฟิชเนี่ยกลับมาให้มีความหายมาก็คือมีความน่าตื่นเต้นเนี่ย พี่บอกเลยยาก ต้องแก้ไขเยอะมาก ซึ่งพี่ก็มองว่าไออัปเดตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะ คือมันมีแผนอยู่แล้วแหละว่าอาทิตย์เนี้ยเขาไม่ได้อัปเดตแต่ทีเนี้ยพี่ว่าเขาน่าจะต้องคุยกันหนักเลยแหละว่าจะแก้ไขยังไงให้คนกลับมาเล่นคือมันยากมากเลยนะตอนเนี้ย พี่บอกเลยว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยคือ disappoint อ่ะคือ ผิดหวังมากที่ทำโลกที่2มาแล้วมันมีปัญหาเยอะ เยอะมากแล้วก็ไม่ได้แบบสร้างความน่าตื่นเต้นอะไรเลยก็จริงนะมันพอพี่ไปโลกที่2มันก็ เหมือนไปเปลี่ยนที่ฟาร์มเวลอ่ะเพราะว่าโลกแรกมันฟาร์มไม่ได้ไงคือมันตันที่ 1,000 ไง ถ้าพี่อยากจะเลเวลตัน 2,500 พี่ก็ต้องมาโลกที่2ก็คือแค่มาเก็บเวล ก็ เฉยๆอ่ะมันก็ไม่ได้แบบพี่ก็ไม่ค่อยได้กลับมาเล่นเลยเดี๋ยวนี้พี่จะไปเล่นอาจจะไปเล่น map อื่นมากกว่าเลยช่วงที่พี่ไปได้ไลฟ์อะ ก็ประมาณนี้ครับน้องๆก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเดี๋ยวพี่จะพยายามอัปเดตข่าวให้ทันตลอดนะแต่นี่คือเอาอันใหญ่มาพูดให้น้องๆฟังเลยว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นอยู่กับแมพฟิชนะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะต้องทำการดักแหละเพราะเดี๋ยว11เนี่ย <laughs> 11 นี่ map Big เปิดแล้วนะ map ยิงนกอ่ะ11 เมษาเนี่ยก็คือน่าจะพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ดิ11พรุ่งนี้11ก็เดี๋ยวก็มารอดูก็มาติดตามกันเดี๋ยวพี่ก็น่าจะไปเล่นลองเล่น map Big ด้วยก็ประมาณนี้นะครับน้องๆก็เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อยาวๆว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกกับแบบฟิชนะว่าจะยิ่งแย่ลงกว่าเดิมหรือว่าจะพอดึงคนกลับมาได้นะก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากน้องๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับน้องๆทุกคนสวัสดีครับ